แค่มีแก้วกับถั่วเขียว เราก็มีถั่วงอกกินภายใน สาม วันเลยนะคะ ทำง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีเพาะกันค่ะ ไปกัน อุปกรณ์ก็ไม่ยากเลยค่ะ มีแก้วน้ำนะคะ แก้วพลาสติกเนี่ยค่ะ แล้วก็เจาะก้นไว้นะคะ ไว้ให้เป็นที่ระบายน้ำค่ะ <coughs> นะ แล้วก็มีถั่วเขียวค่ะ นี่มีถั่วเขียวเนาะ ค่ะ ถั่วเขียวที่เราใช้ต้มถั่วเขียวเนี่ยแหละค่ะ ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ ก่อนอื่นเลยแม่ดาวก็จะมาตวงถั่วเนาะที่จะใส่เข้าไปในแก้วนะคะ คราวที่แล้วใส่เยอะไปหน่อย ก็ใช้ประมาณนี้ค่ะ เวลาเขาขยายตัวนะคะ เขาก็จะขยายเกือบเต็มแก้วเลยค่ะ พอตวงเสร็จนะคะ เราก็นำไปใส่ขวดโหลค่ะ แช่ไว้นะคะ แช่ถั่วเขียวไว้ประมาณ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงก่อนค่ะ <coughs>
แม่น้ำ
เสร็จแล้วนะคะ ก็เทน้ำลงไปนะคะ แช่ถั่วไว้นะ อ่าเราก็จะแช่ถั่วไว้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ พอครบ สี่ ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาเพาะกันค่ะ ครบ เราแช่ครบ สี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเทน้ำออกค่ะ แล้วก็ล้างถั่วอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าถั่วเริ่มพองตัวขึ้นแล้วนะคะ นุ่มขึ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาบรรจุใส่แก้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ แม่ดาวจะใส่ไว้ประมาณนี้นะคะ หนึ่งส่วนสามของแก้วค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเขางอกเขาก็จะขยายเต็มแก้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำค่ะ นะคะ น้ำเขาก็จะ น้ำเขาก็จะรั่วไปทาง ทางก้นนะคะ เราก็นำกระดาษชุบน้ำมาคลุมไว้ค่ะ
น้ำ
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็นำไปใส่ในภาชนะกันน้ำไหลออกมานะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ เก็บไว้ในที่มืดนะคะ แม่ดาวก็จะเก็บไว้ใน เอ่อ ตู้เก็บของค่ะ นะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ ทุกวันก็เอาเขาออกมารดน้ำ แล้วก็ปิดกลับไปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็เข้าวันที่สองนะคะ สวยงามเลย ถั่วงอกนะคะ กำลังงอกรากออกมาแล้วค่ะ เป็นจากถั่วเขียวเป็นถั่วงอกแล้วค่ะ นี่นะคะ วันที่สองเราก็เหมือนเดิมนะคะ เปิด แล้วก็ใส่น้ำค่ะ วันนี้ก็เข้าวันที่สองนะคะ สองเต็มแล้วค่ะ ขึ้นวันที่สามนะคะ ถั่วงอกของเราก็ นี่นะคะ ถั่วงอกของเราก็ยาวขึ้นแล้วค่ะ ถ้าใครจะกินจริงๆก็กินได้แล้วนะคะ หรือว่าจะรอให้เต็มสามวันก็ได้ค่ะ คือทิ้งไว้อีกหนึ่งคืนนะ ก็จะได้ถั่วงอกที่ค่อนข้างจะยาวสมบูรณ์ขึ้นนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิม แม่ดาวก็จะเปิดฝาแล้วก็ รินน้ำใส่นะคะ รินน้ำให้ท่วมอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ให้เขาไหลออกมาค่ะ เก็บไว้ในตู้อีกหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ก็ผ่านไปแล้วสามคืนเต็มนะคะ ต้นก็ยาวใช้ได้นะคะ แล้วก็ไม่ผอมจนเกินไป เอาไปทำอาหารได้สักจานนึงค่ะ ก็จบไปแล้วกับการเพาะถั่วงอกในแก้ว ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดู ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe ก็กดแชร์ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ กินเหรอคะ อืม กิน กินได้อะ กินได้ อร่อยไหมคะ อืม นี่นะ ถั่วงอกค่ะ ที่เพาะเอาไว้ แค่มีแก้วกับถั่ว